คำเตือนควรเชียร์ที่ราคาหนึ่งลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงเต็มเวลาไหลเกิน สามจุดสองห้า น้ำเก้าสิบ ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก สี่สิบห้า นาทีนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกครอบครัว สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ทุกๆท่านนะครับผม ก็วันนี้ผมมีฟุตบอลมานำเสนอสำหรับสกอร์สูงแรกนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป วี ไอ พี เฉลยนะครับ ประจำวันที่ สอง เดือนเก้า หกสี่ นะครับ คนที่จะได้ดูคลิปนี้เนี่ยเป็นสำหรับกลุ่ม วี ไอ พี เท่านั้นนะครับ ใครสนใจเข้ากลุ่มดีๆแบบนี้ก็ แอด สี่ห้า โอ วี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับและตอนนี้เนี่ยทาง สี่สิบห้า นาทีเนี่ยมีการเปิดบริการรูปแบบใหม่แล้วนะครับ ครอบคลุมผู้ที่ต้องการที่จะซื้อรายวันแล้วนะครับ จะซื้อวันไหนเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะวันไหนเราก็ซื้อวันนั้นนะครับ แล้วแต่สมาชิกเลยนะครับ เพียงในราคา สิบห้า บาทต่อวันเท่านั้น และทางเราเนี่ยจะคัดคู่ที่ดีที่สุดจำนวน ห้า คู่ต่อวันนะ เป็น วี ไอ พี หนึ่ง สอง สาม และผลงานพี่เสือที่มีผลงานที่ดีที่สุดนะ หนึ่ง สอง นะครับ และตอนนี้เนี่ยทางเราเนี่ยได้มีการเปิดระบบทดลองซื้อขายผ่านทางแอดมินแล้วนะครับ สามารถซื้อได้เลยนะครับ และในเดือนตุลาคมเนี่ยที่จะถึงเร็วๆนี้เนี่ย ทางเราเนี่ยจะมีการเข้าใช้หน้าเว็บไซต์แล้วนะ สามารถฝากเงินผ่านหน้าเว็บได้เลย เพื่อซื้อสื่อแล้วนะครับ วันไหนที่เราไม่ใช้ก็ต้องก็ไม่ต้องเสียอะไรนะ พร้อมใช้วันไหนแล้วก็ค่อยกดซื้อวันนั้นนะครับ และเมื่อเว็บไซต์เสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่เนี่ย ทางเราเนี่ยจะมาแนะนำการใช้งานแบบ สมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับและสุดท้ายเนี่ยก็สมาชิกสามารถสั่งซื้อผ่านทางแอดมินได้นะครับ ใครที่สนใจทัศนะรายวันเนี่ยก็ แอด โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด นะครับ แอด โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ก็วันนี้ พี่หมาขอไปฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะ โซนยุโรปนะครับ คู่ระหว่างสาธารณรัฐเช็กเนี่ยเปิดบ้านรับการมาเยือนเบลารุสนะครับ เตะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีคู่นี้เนี่ยมันออกราคาเนี่ยมาทางเจ้าบ้านแบบเต็มตัวซะเหลือเกินนะครับ ซึ่งอยู่ที่เจ้าบ้านเลยแล้วครับว่าจะทำได้หรือไม่สำหรับวันนี้นะ ก็มาเริ่มต้นเลยครับ เจ้าบ้านเนี่ยเตะไปทั้งหมดสามนัดแล้วนะ ก็ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะ เก็บได้สี่คะแนนเอง กดประตูไปทั้งหมดเจ็ดประตูนะครับ แล้วก็เสียประตูให้คู่แข่งนะถึงสี่ลูกนะ และสามนัดที่ลงแข่งไปเนี่ยมีประตูครึ่งแรกแค่หนึ่งนัดเท่านั้นนะครับ ตอนที่ออกไปเยือนเอสโตเนียนะครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนเนี่ยเบลารุสเนี่ยก็แข่งไปทั้งหมดแค่สองนัดนะ ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งก็มีสามคะแนนกดประตูคู่แข่งไปสี่ประตูนะ แล้วก็เสียประตูให้คู่แข่งถึงหกประตูนะครับ และสองนัดที่เล่นเนี่ยก็มีประตูครึ่งแรกไปทั้งหมดเลยนะครับของเบลารุสเนี่ย สถิติของบอลคู่นี้เนี่ยเจอกันทั้งหมดสองครั้งนะที่ผมไปไล่มาดูนะนะ ตั้งแต่ปี สองพันสอง จนถึงปี สองพันสาม เนี่ยเป็นสาธารณรัฐเช็กเนี่ยชนะไปทั้งสองครั้งเลยกดประตูใส่เบลารุสถึงห้าประตูนะครับ แล้วก็เสียให้เบลารุสไปแค่หนึ่งประตูเท่านั้น และสองนัดล่าสุดที่เจอกันเนี่ยมีประตูครึ่งแรกให้เห็นทั้งสองนัดเลยครับสำหรับคู่นี้ ส่วนราคาวันนี้เนี่ย เปิดมาให้เจ้าบ้านต่อ ลูกครึ่งครบสองนะจ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดสอง ให้ลองทีมหลังบ้านเบลารุสเนี่ยจ่ายน้ำ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง เลยนะครับส่วนราคาสูงเนี่ยเปิดมา สองจุดห้า นะครับจ่ายสูง ศูนย์จุดเก้าสอง จ่ายต่ำ ศูนย์จุดเก้าแปด และราคาพูให้เจ้าบ้านชนะ หนึ่งจุดสองศูนย์ พูเสมออยู่ที่ หกจุดห้าศูนย์ และให้พูทีมเยือนชนะ สิบสามจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ซึ่งถ้าดูจากราคาพูตรงนี้เนี่ย ถ้าเราดูราคาจริงๆแล้วเนี่ยภาษีของเจ้าบ้านเนี่ยยังดีกว่าชัดเจนนะครับดีกว่าทุกอย่างนะครับรูปเกมวันนี้เนี่ยน่าจะเป็นฝ่ายเช็คเนี่ยนะครับที่จะเข้าทำเบลารุสอย่างแน่นอนเพราะเช็คเนี่ยมีความจำเป็นต้องเอาสามแต้มมาให้ได้เพื่อความได้เปรียบในนัดถัดไปนะและราคาปัจจุบันตอนนี้เนี่ย ไหลให้เช็คไปต่อสองลูกแล้วนะครับจ่ายเช็ค หนึ่งจุดศูนย์สาม ให้ลองหลังบ้านจ่าย ศูนย์จุดแปดห้า ส่วนราคาสูงเนี่ย กับหนีนะราคาสูงเนี่ยที่เปิดมาราคาตั้งต้นเนี่ยคือ สองจุดห้า แล้วก็ไหล สองจุดเจ็ดห้า และตอนนี้ไปจบอยู่ที่สามลูกแล้วนะครับจ่ายสูง ศูนย์จุดเก้าห้า จ่ายต่ำ ศูนย์จุดเก้าสาม และราคาพูเนี่ยให้เจ้าบ้านชนะ หนึ่งจุดหนึ่งแปด ให้พูเสมอลดลงมา ห้าจุดห้าศูนย์ และให้พูหลังบ้านเนี่ยชนะไหลไป สิบเก้าจุดศูนย์ ซึ่งถ้าดูจากพูตรงนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เจ้าเนี่ยก็ยังให้ความสำคัญกับเจ้าบ้านเหมือนเดิมนะครับแต่พูเสมอเนี่ยมันไม่ค่อยจะสนับสนุนสักเท่าไหร่ ซึ่งผมมองว่านะเบลารุสมาเยือนเนี่ยมาเยือนแบบไม่ยอมแน่นอนครับเกมเนี่ยน่าจะต้องเปิดแรก ในเมื่อเกมเปิดแรกเนี่ยเบเบลารุสเนี่ยก็พร้อมที่จะมาบวกเช่นกันนะผมมองแบบนี้นะคู่นี้นะ ส่วน สกอร์สูงแรกเนี่ยเปิดมาหนึ่งลูกนะ จ่ายสูง ศูนย์จุดเจ็ดสาม ให้ลอง หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นะให้ลองล้นมากและแฮนดิแคปครึ่งแรกเนี่ยตอนแรกเนี่ยเช็คเนี่ยมาเปิดราคาครึ่งลูกจ่าย ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด ก่อน และราคาล่าสุดตอนนี้เนี่ยแฮนดิแคปครึ่งแรกเนี่ยไหลมาต่อครึ่งควบแล้วครับจ่าย ศูนย์จุดเก้าศูนย์ และให้ลองหลังบ้าน ศูนย์จุดเก้าแปด ส่วนพูเสมอวันนี้เนี่ยเปิดมาอยู่ที่ สองจุดหกเจ็ด และให้พูเจ้าบ้านชนะครึ่งแรก หนึ่งจุดหกเจ็ด และให้พูหลังบ้านชนะครึ่งแรกอยู่ที่ แปดจุดหนึ่งห้า นะครับซึ่งถ้าเราเปรียบเทียบ สองสาม นัดหลังสุดของสองทีมเนี่ยผมยังมองนะว่าน่าจะมีประตูกันทั้งสองฝั่งนะหรือถ้าเช็คจะชนะเนี่ยผมยังมองว่าเช็คอาจชนะแบบไม่ขาดนะสกอร์ที่ผมคิดไว้นะอยู่ประมาณ สองหนึ่ง ประมาณนั้นนะครับสำหรับราคาที่จ่ายมาแบบนี้นะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ผมวิเคราะห์มานะครับลักษณะของพูที่เปิดมาเนี่ยคือมั่นใจว่าเกมเนี่ยจะต้องเป็นฝ่ายเจ้าบ้านเนี่ย ที่จะต้องเดินหน้าเปิดเกมใส่ผู้มาเยือนอย่างเบลารุสอย่างแน่นอนนะครับเพราะเจ้าบ้านเนี่ยมีความจำเป็นต้องชนะ เอาสามแต้มเท่านั้นนะครับเพื่อชิงความได้เปรียบให้มากที่สุดส่วนหลังบ้านเนี่ยเบลารุสเองเนี่ยก็สภาพทีมถือว่าใช้ได้เลยนะ เป็นทีมที่กล้าได้กล้าเสียนะถ้าเราดูจากสองนัดที่ลงแข่งไปก่อนหน้านี้เนี่ยจุดตรงนี้แหละมันจะมาเข้าทางการมีสกอร์เกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับและเรทราคาวันนี้เนี่ยซึ่งมันก็มาให้เจ้าบ้านมาแบกราคาขนาดนี้เนี่ยซึ่งเป็นฝ่ายเจ้าบ้านเนี่ยเข้าทำอย่างแน่นอนและราคาสกอร์ ที่ราคาสกอร์สูงอ่ะที่จาก สองจุดห้า จ่ายน้ำแบบนั้นนะและไหลหนีไปที่ สองจุดเจ็ สองจุดเจ็ดห้า เนี่ยและปัจจุบันเนี่ย มันไหลหนีไปจบอยู่ที่สามลูกเนี่ยซึ่งผมมองว่าจุดตรงนี้เนี่ยมันจะกระโดดเกินกว่าเหตุหรือเปล่าหรือต้องมีอะไรสลับบอลคู่นี้อย่างแน่นอนเพราะหลังบ้านเนี่ยเวลาสวนกลับแต่ละครั้งเนี่ยถือว่าเป็นอาวุธทีเด็ดเหมือนกันนะครับและสำหรับนัดนี้เนี่ยผมก็มองว่าการจ่ายราคาออกมาแบบนี้เนี่ย ลุ้นประตูและเสียประตูทั้งสองฝ่ายนะครับเพราะว่าภู ภูเสมอของสองทีมนี้มันแปลกนะมันมันแปลกตั้งแต่ที่มันเปิดราคาตั้งต้นและและราคาปัจจุบันมันลดลงมาเนี่ยมันแปลกมากเลย ก็สำหรับวันนี้นะครับ ไปสกอร์สูงครึ่งแรกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับสาธารณรัฐเช็กเปิดบ้านรับการมาเยือนเบลารุสนะครับเตะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีถ้าครึ่งแรกไม่มาเนี่ยตามย้ำครึ่งหลังทันทีนะครับส่วนใครสนใจเข้ากลุ่มดีๆแบบนี้ก็ เอส สี่ ห้า โอ วี อี อาร์ เอส สี่ ห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับและ ใครที่อยากได้ทัศนะแบบรายวันเนี่ยเราก็มีนะ เราแอดไปได้เลยนะครับผมก็ แอด โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด แอด โอ วี อี อาร์ หนึ่งหกแปด ครับมีแอดมินคอยตอบรับสมาชิกทุกวันครับก็สุดท้ายนี้ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ